สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ ไทยโพสต์พาดหัวข่าวนะครับว่าดร.นิวถลกสมองเจียม เป็นนักบิดเบือนให้ร้ายตกรุ่นที่ยังล้าหลังและก็ดักดาน เนื้อหาใจความเนี่ยนะครับ สุพนัทอภิญญาหรือที่เรียกกันว่าดร.นิว สุพนัทได้โพสต์ข้อความผ่าน Facebook นะครับโดยมีเนื้อหาดังต่อไปนี้ครับ ทรัพย์สินพระมหากษัตริย์ที่โดนบิดเบือนไม่รู้จักจบจากสิ้น คืออย่างนี้ครับประเด็นทรัพย์สินพระมหากษัตริย์เนี่ยเป็นประเด็นยอดนิยม ที่มักจะถูกผลิตออกมาแล้วก็ผลิตแบบบิดเบือนซ้ำอยู่บ่อยๆนะครับ แต่ว่านายสมศักดิ์เจียมกลับไม่ได้มีความเป็นนักวิชาการหรือว่ามีความรู้อะไรเลย สักแต่ว่าบิดเบือนให้ร้ายสถาบันพระมหากษัตริย์ไทยแบบมั่วๆโดยอาศัยวิชาการเทียมผสมกับข่าวลือไปวันๆเท่านั้นเอง ประการแรกเนี่ยนะครับ นายสมศักดิ์เจียมเนี่ยเป็นนักบิดเบือนให้ร้ายตกรุ่นที่ยังล้าหลังดักดานขาดการอัปเดตมานานหลายปีแล้วนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยไม่ได้มีทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์อีกต่อไปแล้วนะครับหากแต่เปลี่ยนเป็นทรัพย์สินพระมหากษัตริย์คำว่าส่วนหายไป ก็เป็นไปตามพระราชบัญญัติจัดระเบียบทรัพย์สินพระมหากษัตริย์พุทธศักราช 2561 นั่นแหละครับนี่เป็นประการที่ 1 ประการที่2เนี่ยนะครับ ภายในพระราชบัญญัติจัดระเบียบทรัพย์สินพระมหากษัตริย์พุทธศักราช 2561 เนี่ย ยังมีการแบ่งประเภทของทรัพย์สินพระมหากษัตริย์เอาไว้ชัดเจนนะครับทรัพย์สินในพระองค์ซึ่งก็คือทรัพย์สินส่วนตัว และนอกเหนือจากนั้นก็เป็นทรัพย์สินในพระมหากษัตริย์คือทรัพย์สินติดราชบัลลังก์นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่มีความจำเป็นที่จะต้องคืนทรัพย์สินพระมหากษัตริย์มาเป็นของรัฐเพราะมีการแยกประเภทเอาไว้อย่างชัดเจนอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ไม่ได้มีการนำเอาทรัพย์สินพระมหากษัตริย์ทั้งหมดเนี่ยมาเป็นทรัพย์สินส่วนตัวตามที่มีการบิดเบือนใส่ร้ายให้หลงเชื่อตามๆกันแบบนกแก้วนกขุนทองแต่อย่างใด ย้ำชัดๆนะครับ ทรัพย์สินในพระองค์คือทรัพย์สินส่วนตัว นอกเหนือจากนั้นเป็นทรัพย์สินในพระมหากษัตริย์หรือทรัพย์สินติดราชบัลลังก์ซึ่งถือว่าเป็นทรัพย์ของแผ่นดินที่อยู่ภายใต้การดูแลรักษาขององค์พระมหากษัตริย์ตามแต่ฐานะของประมุขผู้ถืออำนาจอธิปไตยแทนปวงชนนะครับ